Hello, it's me.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน ผมทศจากเพจขี่ช้างช้อนหุ้นครับ ซึ่งคลิปนี้ผมได้รวบรวมเนื้อหาข่าวสาร มานำเสนอท่านผู้ชม พร้อมกับวิเคราะห์กราฟเทคนิคตามข่าว ที่ได้หยิบยกมาให้กับท่านผู้ชม ได้นำเอาไปศึกษาต่อเพื่อการลงทุน เพื่อเป็นแนวทางการศึกษากับผู้ที่สนใจ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางเพจและช่องของผมด้วยนะครับ และร่วมเป็นผู้สนับสนุนให้กันตลอดไปนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันใน อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับสำหรับขี่ช้างช้อนหุ้นนะครับผม ท่านผู้ชมที่เข้ามาเพิ่งเข้ามาติดตาม อี พี เนาะสามารถเข้าไปย้อนดูได้นะครับเรามีมา ยี่สิบ คลิปแล้วนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นช่องที่นำเสนอข่าวแล้วก็เอาข่าวเนี่ยมาวิเคราะห์คู่กับกราฟเทคนิคนะครับ แล้วก็มีบางคลิปเนี่ยอาจจะมีวิเคราะห์กราฟ SET Index นะครับผมประจำแต่ละสัปดาห์ ถ้าใครดูแล้วชอบนะครับดูแล้วถูกใจดูแล้วมีประโยชน์นะครับก็ผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับขี่ช้างช้อนหุ้น ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม
Ready, go!
ครับข่าวแรกนะครับเป็นข่าวของ TCMC นะครับ TCMC หุ้นน้ำดีกำไรแรงราคาต่ำบุ๊ก สามจุดศูนย์หนึ่ง บาทนะครับ ข่าวนี้มาจากมิติหุ้นนะครับขอบคุณมิติหุ้นด้วยนะครับเขาพาดหัวว่า TCMC หุ้นน้ำดีกำไรแรงราคาต่ำบุ๊ก สามจุดศูนย์หนึ่ง บาท กูรูเนี่ย ชี้เป้าเลยนะครับว่าเป็นหุ้นน้ำดีนะน่าเก็บสะสมนะครับ ราคาหุ้นซื้อขายเนี่ย พี อี เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดหกสาม พี บี วี จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่ เท่า ราคายังต่ำบุ๊กอยู่นะครับก็คือราคายังต่ำกว่าหนึ่งเท่าอยู่นะครับที่ราคา สามจุดศูนย์หนึ่ง บาทเขาบอกว่าจับตานะผลงาน คิว สอง ปี หกหก นะครับมี โอกาสโตเด่นเนี่ยขานรับโควิด สิบเก้า นะครับคลี่คลายแล้วก็เศรษฐกิจฟื้นตัวหนุนออเดอร์ทุก ธุรกิจพุ่งพรวดนะครับ ทั้งธุรกิจเฟอร์นิเจอร์กลุ่มธุรกิจวัสดุตกแต่งพื้นผิวธุรกิจพรมแล้วก็ผ้าหุ้มเบาะรถยนต์ นะเขาว่าลั่นนะครับลั่นปี หกหก กำไร new high ฟันรายได้รวมทะลุ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับผม บิ๊กปิยพรมั่นใจ ราคาความเป็นผู้นำซุ่มแสวงหาโอกาสพัฒนาธุรกิจใหม่ๆแล้วก็ขยายสู่ตลาดต่างประเทศอีกด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูกราฟกันนะครับว่าราคากราฟเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นเซ็ตแวบๆแล้วก็แนวโน้มก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยเราเคยไปทำทำไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ กว่าบาทเนาะแต่ก็ ตอนนี้ยังไปไม่ถึงนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดู กราฟนี้กันก่อน เอ่อการที่ดูกราฟนะครับก็ เราจะดูกราฟสดๆไปพร้อมกันเลยนะผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับไม่ได้มีการ ดูก่อนหน้า แต่อย่างใดนะครับก็มาดูพร้อมๆกันเลยนะครับเห็นพร้อมๆกันนะครับ ก็ดูจากแนวโน้มเนี่ยเวลาเราเปิดกราฟขึ้นมานะครับเราควรที่จะต้องหาแนวรับแล้วก็แนวต้านก่อน นะแล้วก็ดูแนวโน้มว่าเออกราฟตอนนี้มันแนวโน้มไปในทิศทางไหนนะครับถ้าอย่างเนี้ยมันก็มีขึ้นมานะครับมีขึ้นมาตั้งแต่ช่วงนี้แล้วก็มาทำจุดสูงสุดช่วงนี้ แล้วก็ลงมาช่วงนี้แล้วก็แบบนี้ นะครับถ้าเราลองตีเส้นกันดูนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ นะ แนวโน้มเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นยังไงครับถ้าดูเดี๋ยวอันนี้ก่อน ถ้าดูเส้นสีเขียวกับเส้นสีชม เส้นสีเขียวกับเส้นสีน้ำเงิน ดูแนวโน้มเนี่ยกราฟก็จะวิ่งไปในทิศทางเป็นรูปธงนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะเขาเรียกว่าแฟก นะครับรูปธง กราฟเนี่ยก็จะวิ่งอยู่ในกรอบนี้แต่ว่าทิศทางเนี่ยไต่ขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆดังนั้นราคาแบบนี้กราฟเราก็มองไปให้ในแนวทิศทางว่าวิ่งอยู่ในกรอบนะครับในทิศทางในกรอบขาขาขึ้นเนาะในกรอบทิศทางขาขึ้นแต่ก็ ไม่ได้ขึ้น เด่นผิดหูผิดตานะครับแต่ก็จะมีการค่อยๆไต่ขึ้นไปตามเส้น trend line สีน้ำเงินนะครับราคากราฟตอนนี้ไต่อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ควรน่าจะเข้าซื้อจริงๆเนี่ยราคาเนี่ยควรอยู่แถวๆตามเส้นค่าเฉลี่ย ตามเส้น trend line นะผมพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะราคาน่าจะอยู่แถวๆนี้หรือว่าใครที่อยากเข้าจุดนี้เลยนะครับราคา หนึ่งจุดเก้าหก เนี่ยถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้นะครับราคาณตอนนี้เพราะว่าแนวโน้ม gap นะครับที่เรามองไปเนี่ยก็คืออย่างน้อยเนี่ยต้อง สองจุดสามสี่ นะครับ gap ขาขึ้น มันจะต้องไปจนถึง สองจุดสามสี่ แล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครรอได้ ก็แนะนำว่าควรหาจุดซื้อที่ตามแนวเส้น เส้น trend line นะครับตีตีตามผมก็ได้นะครับตามเส้นนี้นะครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นเส้นที่แนวรับค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ ถ้าเกินต่ำกว่านี้ลงมา ให้หยุดให้เบรกนะครับให้ถอย นะแต่ถ้ามันวิ่งขึ้นไปแต่ตรงนี้แล้วนะครับแล้วพอสังเกตดูว่าราคาเนี่ย จะสามารถยืนเหนือ เส้น แนวต้านได้หรือเปล่านะครับเพื่อวิ่งต่อนะครับผม โอเคหุ้น ที เอ็ม TCMC นะครับก็สรุปว่า ถ้าจะสะสมตอนนี้สะสมได้นะครับแต่ทางที่ดีเนี่ยถ้ารอได้ควรรอซื้อแถวๆเส้นค่าเฉลี่ยเส้น trend line นะครับ ข่าวต่อมานะครับ หุ้น CHG BCH นะครับอันนี้มีสองตัวเลยก็คือบวกรับโควิดรอบใหม่นะปรับเข้าหัวประกันสังคมเพิ่มด้วย
คั่นเวลาสักครู่นะครับ เมื่อชมคลิปดีๆ จากเราไปแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กระทืบปุ่มติดตามให้กันก่อนนะครับ ขอบใจหลายๆครับ
ข่าวนี้มาจากกรุงเทพธุรกิจนะครับขอบคุณกรุงเทพธุรกิจด้วยนะครับ เขาพาดหัวไว้ว่าหุ้น CHG BCH เนี่ยบวกรับโควิดรอบใหม่ปรับค่าหัวประกันสังคมเพิ่มนะครับหุ้นโรงพยาบาล CHG เนี่ยราคาอยู่ที่ สามจุดหนึ่งแปด นะครับแล้วก็บวกมาที่ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหนึ่งหก บาทเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ BCH เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สิบแปดจุดสามศูนย์ บาทนะครับบวกมา ศูนย์จุดหก บาท หรือว่าเพิ่มขึ้นประมาณ สามจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาว่ารับกระแสข่าวผู้ป่วยที่ติดโควิดรอบใหม่นะครับ แล้วก็มีการปรับขึ้นค่าหัวของประกันสังคมเนี่ยเพิ่มเป็น หนึ่งพันแปดร้อย บาท หลังจากที่กระแสข่าวโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยออกมาประกาศว่า ดูแลผู้ป่วยที่ติดโควิดเนี่ยเต็มทุกห้องนะครับรวมถึงเตียงผู้ป่วยโควิด วิกฤต นะเตียงเตียงผู้ป่วยวิกฤต ไอ ซี ยู นะครับแล้วก็เตียงผู้ป่วยใน ไอ พี ดี เนี่ยงดรับผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ ก็คือเต็มทุกห้องเลยไม่ว่าจะเป็น ไอ ซี ยู ผู้ป่วยในนะครับก็มีการออกมาประกาศว่างดรับผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับบวกกับข่าวที่ประกันสังคมเนี่ยเตรียมขึ้นค่าหัวเพิ่มนะครับส่งผลให้กลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยปรับ ขึ้นนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมปีหกหกนะครับ โดยเฉพาะหุ้น CHG นะครับที่ราคาเนี่ยมาอยู่ที่ระดับ สามจุดหนึ่งแปด บาทนะครับบวก ศูนย์จุดหนึ่งหก บาทหรือประมาณ ห้าจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ BCH เนี่ยก็มีการปรับเพิ่มขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ราคาเนี่ยมาปิดที่ สิบแปดจุดสามศูนย์ บาท นะบวก ศูนย์จุดหกศูนย์ บาทหรือราวๆ สามจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คืออ้างอิงเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์กลยุทธ์บล.พายเนี่ยเปิดเผยกับกรุงเทพธุรกิจว่าหุ้นโรงพยาบาลที่มีการปรับขึ้นขึ้นมาเด่นๆเนี่ยวัน ที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยครับก็คือ หุ้น BCH กับหุ้น CGH นะครับ โทษทีครับหุ้น CHG ซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาดกลางส่วน บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยมีการปรับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับกระแสข่าวที่มีผลเลยเนี่ยก็คือโควิดนะครับก็คือที่โรงพยาบาล ศิริราชนะครับที่มีเตียงเต็มห้องเต็มนะครับตามที่ พูดเมื่อเมื่อช่วงต้นข่าวนะครับแล้วก็ไปดูโรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยก็ยังไม่มีความน่ากลัวนะครับแต่สิ่งที่ BCH กับ CGH เนี่ยปรับขึ้นมาสอดรับกับช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมีการปรับค่าหัวของประกันสังคม ที่เพิ่มขึ้นด้วยจึงเป็นปัจจัยสนับสนุนนะครับโรงพยาบาลขนาดกลางเพราะถ้ามีการปรับขึ้น คนที่จะได้รับผลประโยชน์ก็คือ BCH แล้วก็ CGH เต็มๆเลยนะครับ มีการ ประกันสังคม เพราะว่าสองโรงพยาบาลเนี่ยมีกลุ่มของประกันสังคมเนี่ยค่อนข้าง มากนะครับผม ประกันสังคมเนี่ยจะมีการปรับค่าหัวจากเดิม หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะครับเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาทหรือเพิ่มขึ้นมาสองร้อยบาท ซึ่งเป็นปัจจัยหนุนเนี่ยทำให้กลุ่มโรงพยาบาลขนาดกลางนะครับได้รับอานิสงส์ตรงนี้เข้ามาเต็มๆนะครับขณะที่หุ้น ทั้ง BCH แล้วก็ CHG เนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างมากนะครับก่อนหน้านี้แล้วก็ผลประกอบการไตรมาสแรกปีหกหกเนี่ยออกมาไม่ค่อยดีนะครับ ซึ่ง ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาเนี่ยลงมานะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกราฟกันอีกทีเนาะเนื่องจากช่วงปีที่แล้วเนี่ยมีรายได้จากเรื่องของโควิดแต่พอมาปีนี้ไม่มีรายได้เกี่ยวกับโควิดเท่าไหร่นะครับทำให้กำไรลงค่อนข้างแรง นะ เอ๊ะแต่ถ้าโควิดหมด หุ้นสองตัวนี้ก็น่าคิดนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราลองไปดูว่า CHG กับ BCH นะครับผม เอา CHG ลงมาแรงจริงๆนะครับตั้งแต่ ขึ้นไปทำ จุดสูงสุดเมื่อช่วง เมษาปีสองสองนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็ มีการขึ้นระลอกใหม่เมื่อปีสองสามเนี่ยปีนี้นะครับก็คือช่วง สองกุมภานะไปราคาเนี่ยไปปิดที่ สี่จุดศูนย์สอง บาทแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มไต่ลงมาเรื่อยๆไต่ลงมาเรื่อยๆแตะเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ห่างเส้นค่าเฉลี่ยแล้วก็มีการไต่มาแตะเส้นค่าเฉลี่ยพร้อมกับจะทำหัวปักหมุดลงมาอีกแล้ว นะถ้าเป็นหัวอย่างนี้นะครับหัวปักหมุดลงอย่างนี้โอกาสที่ จะเข้าไปลงทุนเนี่ย ต้องบอกว่ารอไว้ก่อนนะครับชะลอไว้ก่อนแนวรับ ให้ไว้ที่ราคาโลเดิมไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าต้องดูว่าไอ้ที่วิ่งลงมา ตรงนี้ครับมันจะวิ่งลงมาจนถึง โลเดิมหรือเปล่านะครับ แนวต้านยังไม่ต้องไปตรงอื่นไหนไกลนะครับให้มองที่ราคาเส้นค่าเฉลี่ยเลยนะครับถ้าหลุด สามจุดสี่สี่ บาทเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่ออีกรอบนึงแต่ณตอนนี้ให้มองเป็นแนวโมเมนตัมในฝั่งขา ลงนะครับ โอกาสที่จะขึ้นได้นะครับกราฟจะต้อง ต้องย่อได้เต็มที่ประมาณเนี่ยครับประมาณวันศุกร์นี่เลยนะแล้วก็ไต่ขึ้นไปนะครับต้องไต่ขึ้นไปให้ได้นะครับผมต้องไต่ขึ้นไป อาจจะตรงนี้แล้วก็เบรกขึ้นไปใหม่อย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าจะขึ้นนะต้องต้องเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าลงมาจนถึงทำแนว support รับสองเด้งอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีจุดรับตรงนี้ได้นะครับ สองจุดเก้าสอง บาท ดังนั้นนะตรงเนี้ยผมมองว่าอยากให้รอไว้ก่อนนะครับ นะรอไว้ก่อนสำหรับหุ้น CHG นะครับผม ต่อมาเป็นหุ้น BCH นะครับ BCH ก็ลักษณะ คล้ายๆกันไหมอันนี้ช่วงมกราเนาะ อันนี้ช่วงเดือนเมษาปีนี้ แต่ว่ามีสูงสุดอยู่ตรงช่วงเมษาเหมือนกันไหมเมษาปีสองสองเหมือนกันนะครับทำจุดสูงเมื่อปีที่แล้วปีนี้ราคาสูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ร่วงลงมาแรงเลยนะอยู่ตัวนี้อยู่ใกล้ๆแนวรับ เดิมนะครับที่ราคา สิบหกจุดแปด ซึ่งมันห่างจากเส้นค่าเฉลี่ยจะเห็นไหมว่าพอมันห่างปุ๊บมันจะวิ่งกลับเข้าหาเส้นค่าเฉลี่ยนะครับใครที่เล่นระยะสั้นๆเนาะก็จะดู แท่งที่พลิกตัวก็คือแท่งได้เป็นหลักแล้วก็ เก็งกำไรระยะสั้นนะครับให้ไปถึงเส้นค่าเฉลี่ยแล้วอาจจะขายทำกำไร แต่ถ้าเป็นผมนะครับสไตล์อย่างผมเนี่ยก็คือแบบนี้รอไว้ก่อน นะกราฟถ้าจะขึ้นจริงๆจะต้องลงไม่เกินนี่เลยราคานี้เลยแหละครับราคาที่มันปิดวันศุกร์นี่เลย นะราคาจะต้องวิ่งอย่างนี้นะครับต้องต้อง ให้อยู่ระดับ สิบแปดจุดหนึ่ง บาทนี่เลยนะครับต้องไม่เกินสิบแปดบาทนี่เนาะ ไม่งั้นกราฟเนี่ยเราก็จะมองว่าจะลงมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่ง มองแนว support เดิมก็คือ สิบหกจุดแปด นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีว่ากราฟจะหลุดหรือว่ากราฟจะ ทำ double bottom นะครับแล้วก็อาจจะมีการเด้งขึ้นอีกทีหนึ่ง นะสำหรับหุ้น BCH กับ CHG โอเคแนวโน้มคล้ายๆกันก็คือแนวโน้มณตอนนี้ผมอยากให้รอดูก่อนนะครับ แนะนำนะครับผมสำหรับ ตัวผมเนาะส่วนใครที่มีความคิดเห็นอื่นๆเนี่ยผมก็ ไม่มีใครผิดนะครับผม นะไม่มีใครผิด มันเป็นเงินลงทุนของเราเนาะเราสามารถเลือกตัดสินใจเองได้นะครับผม ต่อมานะครับเป็นข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะข่าวสุดท้ายของคลิปนี้คือข่าว TFG นะครับ เขาบอกว่า TFG รับโชคบาทอ่อนนะ demand ทะลักดัน คิว สอง TFG นะอ่าอันนี้ข่าวนี้มาจากทันหุ้นนะครับขอบคุณทันหุ้นด้วยนะครับ TFG รับโชคบาทอ่อนนะ demand ทะลักดัน คิว สอง เขาบอกว่า TFG รับเงินบาทอ่อนค่า หนุนรายได้รับพุ่งนะครับพร้อมแย้ม คิว สอง ปี หกหก ฟอร์มแจม นะครับ รับ demand ทะลักเพียบผู้บริหาร นายเพชรนันทวิสัยนะครับปักธงปีนี้รายได้ทะยาน สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับปี หกห้า คือรับอานิสงส์จากลูกค้าขยายตัวต่อเนื่องนะครับวางเป้าหมายขยายร้านไทยฟู้ดเฟรชมาร์เก็ตเพิ่มเป็น สี่ร้อย สาขา แล้วก็ดันพอร์ตธุรกิจ retail เพิ่มขึ้น ด้านประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการบริษัทไทยฟู้ดกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือว่า TFG นะครับเขาเปิดเผยว่าแนวโน้มค่าเงินบาทที่อ่อนค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยจนมาล่าสุดเนี่ยเคลื่อนไหวราวๆอยู่ที่ แปดสิบสี่ โทษทีครับ สามสิบสี่จุดแปดสอง บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ก็คืออันนี้เปรียบเทียบเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภานะครับบริษัทเนี่ยประเมินว่าน่าจะกลายเป็นปัจจัยบวกต่อการดำเนินงานของบริษัทเพราะช่วยทำให้รายได้จากต่างประเทศเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนั่นเอง สำหรับผลประกอบการปี หกหก นะครับบริษัทประเมินรายได้คง เติบโตตามเป้าที่วางไว้ก็คือ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี หกห้า ที่ประมาณ ห้าจุดสองหก หมื่นล้านบาทเนื่องจากธุรกิจ การทำตลาดลูกค้ากลุ่มใหม่เนี่ย เพิ่มเติมส่งผลให้ยอดขายผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยขยายตัวมากขึ้น นอกเหนือจากโมเดลธุรกิจในส่วนของธุรกิจค้าปลีกที่เติบโตดียิ่งขึ้นเนี่ยแล้วก็ไปจนถึงเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่อง ขยายพอร์ตธุรกิจ retail ทั้งนี้แนวโน้มของธุรกิจค้าปลีกนะครับของปี หกหก เนี่ย คงเน้นร้านไทยฟู้ดเฟรชมาร์เก็ตสำหรับจำหน่ายไก่หมูสด ซึ่งวางเป้าเปิดสาขาใหม่ให้เป็น สี่ร้อย สาขาจากสิ้นปี หกห้า ที่ สองร้อยยี่สิบ สาขานะครับ เพื่อผลักดันให้สัดส่วนรายได้จากธุรกิจ retail ขยายตัว ตลอดจนสนับสนุนภาพรวมรายได้ของบริษัทขยายตัวนะครับ ขณะที่งบลงทุนปี หกหก นะครับ อยู่ราวๆ สามถึง สามจุดห้า พันล้านบาทเนี่ยรองรับใช้ในแผนการขยายผลิตอาหารสัตว์ แล้วก็ฟาร์มเลี้ยงหมูประเทศเวียดนามนะครับ ธุรกิจฟาร์มเลี้ยงไก่ในประเทศเวียดนาม รวมถึงปรับปรุงธุรกิจส่วนต่างๆ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการเติบโตนะครับ เขาบอกว่าชูเป้าหมายเนี่ยก็คือ สี่จุดแปดศูนย์ บาทนะครับ บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยจำกัดมหาชนเนี่ยเขาระบุว่า TFG แนะนำซื้อราคาเป้าหมายที่ สี่จุดแปดศูนย์ บาทนะครับ เนื่องจากร้านค้าปลีกของ TFG เนี่ยล่าสุดเนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยหกสิบ แห่ง เดินหน้าแผนขยายร้านค้าปลีก สองร้อยหกสิบ แห่ง โดย TFG เนี่ยคาดว่าจะได้รับผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญจากราคาสุกรที่ลดลง ซึ่งคาดว่าจะมีมากกว่าผลบวกจากราคาไก่เนื้อที่สูงขึ้น แล้วก็การขยายสาขาของร้านค้าปลีก ขณะที่ปรับลดสมมติฐานกำไรขั้นต้น จี พี เอ็ม ที่ สองร้อยสี่สิบ บี พี เอส นะครับ เป็นประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปี หกหก แล้วก็สอง เอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบ บี พี เอส เนี่ย ประมาณ สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในปี หกเจ็ด อ่า เมื่อรวมกับต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้น อย่างไรก็ตามเนี่ย ปรับประมาณกำไรสุทธิลงนะครับ ปรับกำไรสุทธิลงนะ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น แปด จุดหนึ่งสองหนึ่งแปด พันล้านบาทนะ แปดพัน กว่าล้าน ในปี หกหก แล้วก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสองจุดเก้าหก พันล้านบาทในปี หกเจ็ด เนื่องจากการปรับลดอันดับรายได้ แล้วก็ พี อาร์ ของเราลดลงเหลือ สิบจุดศูนย์หก เท่านะครับ อันนี้เขามีวงเล็บไว้นะครับ พี อาร์ เฉลี่ยระยะยาวจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ร้านค้านะสิ้นปี หนึ่งพันยี่สิบสาม แห่ง แต่บริษัทยังคงตั้งเป้าเนี่ย สี่ร้อย ร้านค้าภายในปีนี้นะยอดขายร้านค้าเนี่ยน่าจะเพิ่มเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทต่อวัน พร้อมกันนี้ยังได้ปรับสมมุติฐานรายได้จากร้านค้าปลีกเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ แล้วก็ สองเปอร์เซ็นต์ ในปี หกเจ็ด ในขณะเดียวกันการส่งออกไก่เนี่ยน่าจะยังคงมีปัจจัยขับเคลื่อนการเติบโตเนื่องจาก TFG เนี่ยเชื่อว่าทั้งปริมาณและก็ราคาที่เพิ่มขึ้นในปี หกหก นะครับ โอเค เขาแนะนำซื้อที่ชูเป้า สี่จุดแปดศูนย์ บาทนะครับ
โอ้โห
อ่าโอ้โหกันเลยทีเดียวนะครับถ้าดูแนวโน้มอย่างนี้มัน ทิ้ง แกบแล้วก็ลงมาอย่างต่อเนื่องอ่าแล้วก็ไต่ขึ้นมาชนค่าเส้นค่าเฉลี่ย นะครับแล้วเดี๋ยวไต่ลงอีกนะแนวโน้มตอนนี้ก็คืออาจจะไต่ลงหรือว่าวิ่งอยู่ในกรอบนะครับเดี๋ยว อันนี้เราตีแนวรับไว้ก่อน นะ สี่จุดศูนย์หก ก็คือแนวรับต่ำแนวรับเดิมเลยนะครับ โอเคแล้วแนวรับนี้เหมือนจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่นะครับ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นว่ากราฟเนี่ยมันจะ สามารถขึ้นไป อยู่ในโซนเส้นค่าเฉลี่ยได้ไหม นะครับต้องเอาอย่างนี้ก่อนเนาะเพราะว่ากราฟตอนนี้ยังเป็นทิศทางขาลงแล้วก็มีแรงลงที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องลุ้นให้มันอยู่ใน ติด ขอบ ไปตามแนวเส้นค่าเฉลี่ยให้ได้แล้วก็ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยให้ได้ให้มันเหมือนกับอันเนี้ย ให้เหมือนกับตรงนี้นะครับ นะให้มันยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยอย่างเงี้ยเรามันก็จะพุ่งได้นะครับแต่แบบเนี้ยมัน แบบนี้มัน ยังอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยอยู่นะครับถ้าเราซูมเข้าไปใกล้ๆก็จะเห็นว่ายังไม่พ้นเส้นค่าเฉลี่ยเส้นสีแดงเลยเนาะดังนั้นเนี่ยแนวต้านไม่ต้องไปไหนไกลเลยครับให้มันอยู่เส้นค่าเฉลี่ยนี่แหละเส้นสีน้ำเงินนี่นะให้มันไต่ขึ้นมาให้ได้นะครับก็คือ สี่จุดแปดศูนย์ บาทแต่ตอนนี้ถ้าใคร ใครยังไม่มีแล้วสนใจหุ้นตัวนี้ผมแนะนำว่ารอดูก่อนดีกว่านะครับ ราคาอาจจะลงไปต่ำมากกว่านี้ โอเคสำหรับ TFG ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วก็คลิปนี้นะครับเป็นหุ้นตัวสุดท้ายนะครับก็คือ TFG นะครับก็ใครที่สนใจ อยากจะ เข้ามาศึกษากราฟนะครับก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ทางขี่ช้างช้อนหุ้นนะครับ เอากราฟมาถามกันได้นะครับเพื่อเป็นการอัปเดตกับผมไปในตัวด้วยนะครับผมจะได้ มีหลายๆคนเนี่ยช่วยกันติดตามกราฟที่ผมได้เอามาวิเคราะห์ในแต่ละคลิปคลิปคลิปนะครับเพื่อที่จะมีการอัปเดตให้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ใครที่คิดว่าคลิปนะครับมีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังสนับสนุนเรานะครับให้กับช่องขี่ช้างช้อนหุ้น เพจ Facebook ขี่ช้างช้อนหุ้นเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คลิป อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ดนะก็ต้องขอตัวจบลงเพียงเท่านี้แล้วก็ไปพบกันต่อใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนำคลิปและความรู้ที่ได้จากคลิปนี้ไปศึกษาเพิ่มเติมกันต่อด้วยนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับท่านผู้ชมควรศึกษาก่อนการลงทุนทุกครั้งนะครับจะจบคลิปแล้วนะครับ ว่าแต่กดไลค์กดติดตามกันหรือยังครับระวังจะพลาดความรู้ดีๆจากเรานะครับ ขอบคุณครับ